สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้จะทำการเกี่ยวข้าวนะครับโอ้โหน้ำเยอะจัดลมน้ำท่วมเลยครับ นี่ น้ำเยอะมากครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับก็เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่าต้อมดูนะครับข้างเคียงน้ำมาครับนี่ นี่เดี๋ยวต้อมจะพาไปดู อ่าฝนตกหนักเยอะเกินนะครับดูดิครับนี่อันนี้ต้อมท่วมแช่ไปเลยปล่อยมันตรงเนี้ย เนี่ยครับ ปัญหานี่แหละครับจะได้เก็บเกี่ยวมาก็มาเจอแบบนี้แล้วก็เจอราคาอีก นี่ครับข้างเคียงจะข้ามมาอยู่แล้ว นี่ครับนี่ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ทุ่งนี้จะข้ามคันนามาแล้วถ้าข้ามมานี่โดนของต้อมแน่นอน ต้องรีบเกี่ยววันนี้เลยครับถ้ารอไม่ได้แล้วนะครับก็เปียกๆก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงส่วนเรื่องของราคานะครับเพราะว่าอย่างที่ต้อมบอกนะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย นี่แหละมาเจอปัญหาคือช่วงน้ำนี่แหละแล้วก็ฝนพายุเข้านี่แหละครับเนี่ย ก็ทำการดึงน้ำอยู่นะครับแต่มันเยอะมันเยอะเกินนะครับเพราะว่าอันเนี้ยอย่างอย่างอย่างเยอะเลยเนี่ย เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็จะข้ามแล้วครับเนี่ยต้อมก็จะชิงเกี่ยวก่อนนะครับอาจจะมีเปียกบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวต้องยังดียังได้เกี่ยวเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับคือ น้ำฝนมันตกเยอะแล้วก็เขาระบายกันเยอะด้วยมันก็เลยมาอื้อ มาอื้อเยอะครับนี่ ปัญหาจะเกี่ยวข้าวนะครับเป็นอย่างนี้ น้ำมา ฝนตกเยอะน้ำชุกนะครับนี่ อันบนก็น้ำเยอะนะอันใหญ่นะ มันซึมมารอบเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นี่ครับ ล้มเมื่อวานนี้เลย รอรถเกี่ยวครับ ว่าบอกเขาให้มาเช้าหน่อยเพราะว่า ถ้าอ่ามันยังไงจะได้ให้เขาเกี่ยวไปเลยไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าไม่เกี่ยวนี่น้ำข้ามมานี่ปัญหาแน่ไม่ได้เกี่ยว เกี่ยวไปก็ยังดียังได้บ้างนะครับ วันเดียวเอง ดูน้ำต้อมในสระนี่นะ ปิ่มเลย ก็คือข้างเคียงเนี่ย มิดไปตรงนู้นอะเต็มไปหมดแล้ว ฝนตกแค่สองสามวันเนี้ยแล้วเมื่อคืนหนักจัด นะครับเมื่อคืนหนักจัด วันนี้ก็จะเกี่ยวแล้วนะครับร้อยสองวันนะครับเกี่ยวสามตัวเลยทั้งตองหนึ่งไปด้วยเลย นะครับแล้วก็ หอมฟุ้งนะครับนี่ โอ้โหข้าวกำลังสวยๆเลยมาเจอปัญหาน้ำมาฝนตก เนี่ยครับจำเป็นจะต้องเกี่ยวนะครับนี่แหละครับชาวนาเนาะ มันทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องเกี่ยว นะครับดีกว่าปล่อยแล้วเราไม่ได้เกี่ยวเนี่ยครับปัญหา อันนี้ก็เยอะเลยเห็นไหมนี่ แต่ดีอันนี้ไม่ค่อยล้ม อันนี้ล้มเยอะหน่อย ใส่ๆหน่อย อันหลังอะไม่เป็นไรครับอันหลังเป็นอ่าหอมหอมฟุ้งนะแล้วก็ตองหนึ่งตองหนึ่งเนี่ยตรงนี้ลมเยอะหน่อยเมื่อวานลมแรงทั้งแรงทั้งฝนนะครับตกกันแจ้งเลย นะครับถ้าไม่ต้อมไม่เอาบิ๊กมาดึงน้ำนะเรียบร้อยครับ ดูนี่นิสะลูกใหญ่จะเต็มอยู่แล้ว นี่ เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวยังไงเดี๋ยวต้อมจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก